สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับพบกับผมนะครับบ่าวย้อ Channel นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูคิดฮอดบ้านนะพี่น้องนะเมนูคิดฮอดบ้าน เมนูซุปมะเขือพี่น้อง ซุปมะเขือนัวๆรสจัดๆมีก๋อยหอยพร้อม แกมก๋อยหอย แคบหมูผักสดๆคือเก่ามาพี่น้องมา มีเวลา1 ชั่วโมงนะพี่น้องนะตอนเที่ยงคือเก่าครับผม โอ้บ่าวย้อก็อยากเจ็บคอจักหน่อยพี่น้องเลยเมื่อคืนนี้เปิดหน้าต่างนอน โอ้ ตื่นมาแล้วเจ็บคอพี่น้อง เอ้า ฝากดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องก็ดีอยู่ต่างประเทศ ก็เริ่มหนาวนะอากาศเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆกับบ่าวย้อเด้อ ซุปมะเขือพี่น้อง แซ่บอย่างคักเลยพี่น้อง เป็นเมนูแบบต้องคุยอย่างเดียวพี่น้องเมนูนี้ ข้าวตองพี่น้องเลย เนี่ย ว่าจะกินแต่ตอนเช้าคนพี่น้องเลยตื่นมา ตี 4ว่าน้องลุกมากินยาก็เลยโอ้นอนยาวเลย เนี่ยพี่น้อง ใบขิง หอม แซ่บขนาดเป็นนัวหอมปลาแดกนะพี่น้องนะ พี่น้องไปกินเทิงอะ ก๋อยหอยพี่น้อง ก๋อยหอยปัง หาแนวแซ่บมากินกับบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวตอง ข้าวตองได้ไปหาเล็มเอาพี่น้องเอ้ย คักพี่น้อง ก๋อยบักหอย หอยปังเกาหลี ส้มพอดีพี่น้อง เผ็ด ส้ม ใบขิงพี่น้องเอ้ย มันจะหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย ซุปมะเขือโหคัก คุยเอาแบบนี้เลยได้พี่น้องเว้ย ใส่หน่อยพี่น้อง โอ้ ขมลำ ผักข้าวตอกนี่ คักพี่น้อง แซ่บ ก๋อยบักหอยก็คักพี่น้อง อื้อหือ เผ็ดพี่น้องเอ้ย เหงื่อบ่าวย้อแตกออกข้างหลัง กินเผ็ดๆ บัดนี้พิษไข้มันยังออกพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้บ่ เมื่อคืนนี้บ่าวย้อลุกขึ้นมาตี 4 เนาะ โอ้ แสบคอ ลุกขึ้นมากินยา โกยมาหากันพี่น้องเอ้ย คีบขึ้นได้ปะ นัวคักพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อื้อหือ คำสุดท้ายพี่น้อง โอ้คักพี่น้องเลย ซุปมะเขือนะพี่น้องนะซุปมะเขือ หนูนัวรสจัด กับก๋อยหอยเผ็ดๆส้มๆพี่น้องแกมผักสดๆคือเก่าแซ่บ คักพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวย้อขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับสู่คู่สู่คนนะครับฝากจังน้อยพี่น้องฝากพี่น้องนะครับกดไลค์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวย้อเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้กับบ่าวย้อขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับสู่คู่สู่คน ที่คอยเติมกำลังใจคอยให้กำลังใจบ่าวย้อมาตลอดบ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนะครับนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ สุดท้ายนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ